เลยครับ ขาหมูสงวนโต๊ะจีน ผมบอกเลยว่าแบบ ร้อนๆอ่ะ มันแบบหลุดเลยอ่ะเนื้อแบบเขาเรียกอะไร นุ่มๆ แล้วก็แบบเปื่อยๆ ขาหมู โต๊ะจีนผมนี่ทุกอย่างทำร้อนๆนะ เราจะไม่มาแบบ ซีลออเดิร์ฟเราก็ทอดสดๆเลยโต๊ะต่อโต๊ะ ข้าวผัดก็จานต่อจานเลย ขาหมูก็แบบร้อนๆ ลองมาชิมอุดหนุนกับผมได้นะครับสงวนโต๊ะจีน
กูมึงไปหาไปทอดออเดิร์ฟหน่อยเนาะทอดออเดิร์ฟ แล้วก็ออเดิร์ฟอยู่เลยนะ
อร่อยมาก
ก่อนไหม
เห็นไหม เราทอดสดๆร้อนๆ ไม่ได้โกหกนะจ๊ะ จานต่อจาน ของแท้